สวัสดีค่ะ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official นะคะ
ตรวจเที่ยวตรวจที่ตรวจ
ตอนนี้จะเดินทางไปจังหวัดชลบุรีนะคะพี่น้อง ตอนนี้เราเจอด่านตำรวจค่ะพี่น้อง มีจะตรวจหยังเด้อพี่น้องเอ้ยโบกอยู่บ่พี่น้องเขายังโบกอยู่บ่
โอ้โหตรวจเนี่ย
บ่ว่าจังได
เอากล้วยกับมากัด
พี่น้องตำรวจเจอยังวะน้อยายใหม่ ไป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 ยายไป
ความเร็ว
โอ้จับความเร็วค่ะพี่น้องเอาผ่านความเร็ว
มองถึงปั๊มปตทแยกนิคมปราสาท
เลยประสาทมาหน่อยนึงค่ะพี่น้อง
เส้นนี้เฮาแล่นประจำเฮาฮู้ดี สมัยขับรถนำเที่ยว
ยังเหลืออีก ยังเหลืออีกสองด่านว่าซั่นมีด่านกักสัตว์ด่านตรวจเหี่ยว
เมื่อก่อนตรงนี้เป็นด่านกักสัตว์ครับเดี๋ยวนี้จับความเร็วแล้ว จับแล่นขวาจับความเร็วเป็นด่านภูธรเด้บ่แม่นทางหลวงครับ ทางหลวงเขาบ่ค่อยได้วุ่นวายส่วนมากสิภูธรแหละครับหลาย
เป็นด่านภูธรค่ะพี่น้อง
ถนนก็บ่ค่อยดีหรอก
ถนนบ่ดีแฮงพี่น้องตอนนี้นี่ล่ะมันจะเสียจากช่วงปราสาทไปหา
ประโคนชัย
ปะโคนชัยมื้อนี้เราจะใช้เส้นทางประโคนชัยนางรอง ไปหนองดินแดง
โนนดินแดง
โนนดินแดง แล้วก็ไป
โมเมนต์ดองเลยไม่ใช่
<laughs> โนนดินแดง
ช่วงไหนนี่ช่องยายไหมบ่เนี่ย
ส่องฟ้าโกลำเพลิน Official
คือว่าช่องยายไหมฟ้ากูสุริโยบ้านฮา
โนนดินแดงลงจากโนนดินแดงเป็นอรัญ
โนนดินดำ
อรัญญประเทศ
ไม่ใช่ตาพญา
สระแก้วสระแก้ว วันนี้จุดหมายปลายทางเฮาก็คือวัดเกาะลอยอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะพี่น้อง
เป็นวัดเลยเป็นเกาะยังบ่ฮู้ว่าเฮาเหยียบอยู่ไส
วัด เกาะลอยวัดอยู่ในเกาะนะพี่น้องแต่สวยงามวิวงามแฮงเพราะว่า
เคยไปแล้วบ่คุณยาย
ยายไม่เคยไปเด้ก็หลายปีแล้วตอนที่มันเป็นไอ้ยื่นไปในทะเลเด้เป็นทางยื่นเข้าไปในทะเลเห็นวัดเกาะลอยศรีราชาส่วนมากรถนำเที่ยวเขาจะไปเที่ยวกันค่ะพี่น้องวันนี้ไปเบิ่งบรรยากาศเบิ่งสิเป็นจั่งใดสิคือเก่าคือหลังบ่
ไม่เชื่อ
แต่กับยายมัยก็ไปหลายแต่หลายปีแล้ว แต่กี้พ่อพาไป พ่อเป็นคนขับ
ลูกเป็นคนนอน
จะมีโปรแกรมแต่ได้มาเที่ยวจันทบุรี มาชลบุรีพัทยาบางแสนก็ต้องมีวัดเกาะลอยศรีราชาแต่กี้พี่น้อง
ไปกินหมกยอกบ่
เออไปกินบักเงาะบักทุเรียนแต่กี้สมัยแต่กี้
กินบ่เบิดเอาขึ้นราคารถบัส ไม่รถพัดลม
สมัยรถพัดลมเหมือนพี่น้องเหม็นกลุ่มกันอยู่จักมันอีหยังมันอีหยังจักมันเหม็นบักทุเรียนจักมันเหม็นบักเงาะ บัดนี้ผู้ซื้อปลาเค็มอีกก็บัดนี้ตื้มกันเข้าไปอีก ซื้อปลาเค็มซื้อปลาหมึกมาแต่กี้โอ้ยแต่สมัยรถพัดลมเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งหน้าตั้งตาสิไปซื้ออย่างเดียวเด้แต่กี้ คนเอาไปคนละเข่งสองเข่งได้แต่กี้ บ่คือสมัยนี้สมัยนี้ก็คือซื้อเขาก็ซื้อมาพออันนี้ซื่อ ซื้อมาพอ ว่าได้ซื้อมาฝาก ไอ้พี่น้องซื่อๆค่ะ บ่ได้ซื้อมาหลายมันหวงคือแต่กี้แต่กี้โอ้ ขนเอามาบักหลายหนึ่งตั้งหน้าตั้งตาเด้ขนเงินขนทองไปซื้อละ ซื้อปลาเค็มแหน่ซื้อปลาหมึกแต่กี้
ปีหนึ่งไปเทื่อหนึ่ง
มา เพราะว่าปีหนึ่งไปเทื่อหนึ่ง
พูดเตา
บาดนี้
ยังอยู่กลางถนนมัน
อันว่าสิเอาของลงก็ยั่วยุกัน
ไม่ไง
จักเป็นของไผเป็นของไผบัดนี้โอ้ยเถียงกันบัดนี้ ว่า
เตาหุ่นเตายังจะมาอยู่กลางถนน
โอ้ยเต่านี่เด้พี่น้องเต่าเห็นแต่คอเต่า
บ่แม่นเตาง่อยเด้
เห็นแต่คอเต่าพี่น้อง เห็นบ่ คอโผล่โผล่ขึ้นมา เต่า
เตากาเล็ด เป็นแลนด์มาร์คจุดพักรถ
เป็นจุดพักรถกินแต่ข้าวกินหยังเนี่ยค่ะพี่น้อง
ซื้อของฝาก กินข้าว
สวย มันมีเต่า
ตะกี้ขนส่งมีนโยบายว่าวิ่ง3ชั่วโมง4ชั่วโมงพัก1ชั่วโมงพัก2ชั่วโมง
พี่น้อง
บาดเขาก็เลยว่าสิเฮ็ดที่พักที่พึกที่นั่น ไผสิมาพักนอนไปนำเที่ยวจังสิมาจอดพักเทื่อละหลายชั่วโมง
เฮ็ดที่พัก พี่น้อง
สิฮอดไส เตาสลิงหรือเตาหยัง
เต่าหยังล่ะ
นี่ครับอีกด้านหนึ่งก็อยู่แถวนี้แหละครับด้านหนึ่ง แถวทางโค้งนี่ด้านแสงสีเสียงสมัยตะกี้ผู้ใดใส่
ว่า
LED ผู้ใดแต่งตัวบ่สุภาพครับมองนี่แหละครับ
วันนี้ มื้อนี้ มื้อนี้เงียบ
จับเหล้าจับเบียร์พร้อมมื้อนี้
มื้อนี้เงียบ
ไปทางไหลแล้วมื้อนี้
มื้อนี้สงสัยปฏิบัติหน้าที่
ครับ ธงมุ่นครับ ด่านนี้ดังมากด่านทุ่งมนนี้ดังมาก
ด่านธงมนต์ มื้อนี้เงีย เพราะว่าเพิ่นมีด่านตั้งไปแล้วว่าซั่น
บ่ว่าเพิ่นสิตั้งกลางคืนดอกจับไฟแสงสีพวกใดติดไฟ LED รถนำเที่ยวผู้ใดกินเหล้าเรื่องเทิงรถ
บ่ได้เล่นการพนัน
กินเหล้ากินเบียร์ เล่นการพนันนี่ครับ
บนรถ
ด่านนี่ครับเป็นด่านปราบโดยเฉพาะ
เจอ
แต่ล่มครับ คนขับบ่ใส่รองเท้าผ้าใบคนขับใส่เสื้อลาย ครับแต่งตัวบ่สุภาพครับ
แต่งตัวไม่เรียบร้อย ที่เจออยู่ด่านนี่เพราะว่าถ้าเดินทางกลางเว็นมันจะเป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้อง
เจอครับด่านนี้ครับ แม่นครับ แล้วด่านต่อไปสิเป็นด่านตรวจเยี่ยวครับพี่น้องครับ เส้นจากปราสาทไปประโคนชัยนี่ เป็นเส้นที่ตำรวจด่านเยอะที่สุด
หลังจากนั้นไปมันก็บ่มีด่านบ่
บางนั้นก็มีครับมีประโคนชัยแต่ว่าก็บ่นั่นแต่ว่าก็สิไปเจออีกที่หนึ่งก็นางรอง นางรองส่วนมากจะเป็นด่านขนส่ง
เดี๋ยววันนี้เราจะใช้เส้นทางลัด
ไม่ลัดหรอก
เลี้ยวเข้าประโคนชัยไง
เราเป็นเส้นทางตาม
แล้วไปซอด
GPS ที่เขาให้มา วิ่งตาม GPS ระยะทางทั้งหมด 550เกือบ60กิโล
40
ครับ
เบิ่งนำกันพี่น้องว่า
ถัดไปทางเขาปัก ก็ไกลไปอีก
ยายมัยกับพ่อใหญ่โก้สิไปฮอด วัดเกาะลอยศรีราชา จักโมง ทดเวลาการเดินทางช่วง จอดให้ลูกกินข้าวกินน้ำเดี๋ยว อีกประมาณชั่วโมงกว่าๆก็จะจอดพัก ให้ลูกขึ้นกินข้าวกินน้ำเข้าห้องน้ำห้องน้ำ
ก็จะเป็นโนนประมาณโนนดินแดง
น่าสิจอดอยู่โนนดินแดงค่ะพี่น้อง ก่อนเราจะขึ้นเขา
ก่อนจะลงเขา
ก่อนจะลงเขา
ช่องตะกรู
เขาช่องตะโกค่ะพี่น้อง ช่วงขาไปมันจะเป็นช่วงลง แต่ว่าถ้าเรากลับมาก็คือมันจะเป็นขาขึ้นค่ะพี่น้อง ครับ
ถนนเสีย
ถนนบ่ค่อยดีค่ะพี่น้องคลิปนี้ยายมัยขอฝากไว้ที่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะมีหยังคืบหน้าจะรายงานให้ทราบอีก ขอบคุณทุกการติดตามทุกคลิปนะคะสวัสดีค่ะ